ธรรมะแท้ แก้ทุกข์จริง เย้ วิชารามคือโรงเรียนของหนู มีคุณครู ผู้มีศีล เสียสละ เอาภาระนัก
กับคารวะลุงหมอค่ะ เจริญธรรมผู้ใหญ่ทุกท่านค่ะ ค่ะบีมก็ ตอนแรกก็คิดว่าหนูไม่อยากมาส่งนะคะ มีกิเลสค่ะ ไม่อยากมาส่งอ่ะ <laughs> แต่ว่าพอดีมีเพื่อนชวนมาค่ะ ก็เลยโอเคมาค่ะ ก็กล้ามาค่ะ ก็จะส่ง ทุกใจค่ะ ค่ะเมื่อเช้าหนูก็นั่งขูดเส้นมะละกอค่ะ ก็ มีครูท่านหนึ่งค่ะ ท่านมาขูดด้วยค่ะ มาช่วยขูดค่ะ แล้วท่านก็พูดขึ้นว่า อย่าลืมทำอริยสัจสี่นะ แล้วหนูก็งงว่าเรื่องอะไร ท่านก็บอกว่าการบ้านค่ะ ที่ต้องทำส่งค่ะสั่ง งานรายงานส่งจบนะคะ แล้ว ค่ะ แล้วท่านก็บอกว่าที่จริงอ่ะมันต้องทำทั้งหมด3เล่มค่ะ แล้วหนูก็ทุกข์ใจว่าฮะ3เล่มเลยเหรอ คือเล่มแรกที่หนูกำลังทำเนี่ยมันยังไม่เสร็จเลยยังไม่ได้เยอะเลยค่ะ แล้ว คือหนูเขียนมือนะคะ แล้วท่านก็บอกว่าทำ3เล่มเนี่ยต้องส่งลุงหมอด้วย แล้วก็ส่งท่านสมณะค่ะ อีกเล่มก็เผยแพร่ค่ะ ให้แบบพี่น้องได้ดูค่ะ ได้อ่านนะคะ แล้ว หนูก็มีกิเลสค่ะ แล้วก็หนูก็บอกป้าครูว่า หนูคงทำไม่ไหวหรอกค่ะ แบบหนูเขียนมือค่ะ แล้วท่านก็บอกว่าไม่เป็นไร ถ้าอย่างนั้นเธอก็เขียนแค่เล่มเดียว แล้วก็เอามาแบบเอามาพิมพ์อะค่ะ แบบซีล็อกอะค่ะอีกทีนึงค่ะ ค่ะ แล้วหนูก็พอครูพูดแบบนี้หนูก็มีกำลังใจที่จะทำมากขึ้นค่ะ คือแบบมันก็หายทุกข์ไปเองค่ะ ค่ะ แล้วก็ท่านก็บอกว่า หรือไม่เธอก็เขียนแค่เล่มเดียว แล้วก็เอามาส่งลุงหมอ แล้วก็ค่อย ส่งท่านสมณะ ในเล่มเดียวก็ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ หนูก็โอเคค่ะ หนูก็แบบสบายใจค่ะ แล้วก็แบบไม่ทุกข์ค่ะ ก็ล้างทุกข์ได้ค่ะ แล้วแบบ เร็วค่ะ ดีค่ะ ค่ะ ก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายค่ะ ก็แบบท่านก็มี เสนอมาก็ดีค่ะ ค่ะก็ไม่หนูก็ไม่ได้ชังท่านค่ะ ก็โอเคค่ะ เราก็เบิกบานกันดีพูดคุยกันไปเรื่อยๆค่ะ ดีค่ะ ประมาณนี้ค่ะ สาธุค่ะ
อะไรคือทุกข์อริยสัจ <laughs> จริงๆ หนูก็ต้องอ่านให้ออกว่าปัญหามันคืออะไรใช่ไหม ปัญหาคือท่านบอกมาแล้วเราก็เกินกำลังใช่ไหมทำไม่ไหว พอทำไม่ไหวเราก็ทุกข์ เราก็ทุกข์ที่ทำไม่ไหว เราก็ ยังไงทำไม่ไหวแล้วเราก็บอกท่านไงเราก็ต้อง ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นว่า ต้องทำตามใจท่าน ทั้งหมด เราถึงจะสุขใจใช่ไหม ถ้าไม่ทำตามท่านทั้งหมดเราจะทุกข์ใจ ถ้าเราไปมีกิเลสอย่างนั้นเราก็ตาเหลือกทำตามท่านไปจนหมดใช่ไหมทั้งท่านที่เกินแรงเราเราก็ตายพอดี เราก็ต้องล้างทุกข์ว่าเราไม่ต้องไปอยากทำตามใจท่านทั้งหมดก็ได้ ใช่ไหมเพราะว่ามันเกินแรง เราก็ พอเราไม่ได้ไปอยากทำตามท่านทั้งหมดนะไม่ต้องไปบังคับตัวเองว่าต้องทำตามหมด นะไม่ได้ไปอยากได้สุขที่ทำตามหมดเราก็จะไม่ทุกข์ที่ไม่ได้ทำตามหมดใช่ไหมเราไม่ทุกข์แล้วที่เหลือเราก็คุยกับท่านสิทีนี้ก็ว่าจริงๆเราทำได้แค่นี้นะ ก็เปิดเผยความจริงไปใช่ไหมบอกไปว่ากำลังเรามีเท่านี้เท่านี้ ก็บอกความจริงไป ถ้ากุศลเรามีเราก็จะ ได้ตามนั้นแหละนะเราวางใจได้ถ้ามีกุศลก็มันก็จะได้ตามเหมาะสม ถ้าอกุศลเรามีมันก็จะถูกบังคับ นะให้ทำหนักกว่านั้นเราก็ต้องยอมละถ้ามันถูกบังคับใช่ไหม ยังไงมันต้องยอมแล้วถ้ามันวิบากมาแต่เราก็ไม่ได้ทุกข์อะไรแล้วจะทำตามไม่ทำตามก็ได้ทั้งนั้นใช่ไหม ไม่ต้องไปอยากได้สุขที่ไม่ทำตาม ก็จะไม่ทุกข์ที่ทำตาม ไม่ต้องไปอยากได้สุขที่ทำตาม ก็จะไม่ทุกข์ที่ไม่ได้ทำตาม สรุปแล้วได้ทำตามไม่ทำตามเราก็ไม่ทุกข์อะไรแล้วที่เหลือมันเหลือแต่ว่าเราทำได้แค่ไหน ทำได้แค่ไหนก็บอกความจริงกับท่านไป เท่านั้น ถ้ากุศลลงตัว นะท่านก็จะ ให้เราทำตามที่กำลังเรามีแต่ถ้าอกุศลไม่ลงตัวมันก็จะไม่ใช่แบบนั้นมันก็จะเป็นแบบอื่นเช่น มันก็จะถูกบังคับให้ทำเกินกำลังก็ได้ นะถ้าถูกบังคับอย่างนั้นเราเลี่ยงไม่ออกมันก็จำนนอ่ะใช่ไหมคนเราถูกบังคับมันก็จำนนทำก็ทำ เกินกำลังก็เกินกำลังก็ทำไงได้อ่ะก็ไปบังคับคนอื่นมา <laughs> ใช่ไหม เราก็ยินดีรับวิบากใช่ไหมรับแล้ววิบากก็หมด แต่ในเมื่อเราบอกความจริงแล้วว่ากำลังเรามีเท่านี้แต่บอกความจริงแล้วก็ยังถูกบังคับอยู่อีกก็ยินดีใช่ไหมยินดีชดใช้วิบากถ้าเราเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมถ้าเลี่ยงไม่ได้ แต่ถ้าเราเลี่ยงได้อ้าวเราก็เลี่ยงไปก็บอกกันไป อย่างนี้เป็นต้นก็บอกความจริงกันนั่นแหละ เราก็ต้องอ่านดูบางคนเนี่ย ไม่ได้ปฏิบัติธรรมก็บาบาบอนะมันก็กิเลสนะใช่ไหมกิเลสครูบอกอะไรก็เอาตามนั้นไปหมดเลยโดยที่ทั้งที่ตัวเองก็เกินกำลังใช่ไหมเกินกำลังเกินความสามารถก็ไม่ยอมบอกครูเพราะว่าอะไร เพราะว่ากลัวว่าครูจะดุกลัวอย่างนั้นกลัวอย่างนี้ใช่ไหม มันก็กลัวกลัวเพราะอะไร ก็แล้วแต่กลัวเพราะอะไร กลัวก็เพราะว่าไม่อยาก มันไม่อยากได้รับสภาพที่ไม่ดี นะ บางทีมันก็ไม่อยากได้รับสภาพที่ไม่ดีไม่อยากถูกดุอะไรเงี้ย เราก็ต้อง กล้าที่จะถูกดุ ก็ไม่เห็นเป็นไรเนี่ยกล้าถูกดุก็ถูกดุไปดินะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ถูกดุ ใช่ไหม ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกดุเราก็ไม่ทุกข์ก็ตรวจดูว่าเรากลัวอะไรไหม เรากลัวว่าจะไม่ได้สมใจอยากเรื่องไหนเรื่องไหนก็ต้องตรวจ นะตรวจดูพอก็ต้องล้างความกลัวให้หมดนะ เท่าที่มันจะมีเหตุการณ์มา ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้สมใจอยากสรุปแล้วก็ล้างความอยาก พอล้างความอยากแล้วมันก็ไม่ทุกข์อะไรเราไม่ต้องได้สมใจอยากก็ไม่ทุกข์อะไร ไม่ทุกข์แล้วที่เหลือก็ เอาข้อมูลมาว่าเราทำได้แค่ไหนอย่างไร นะมีข้อมูลอะไรข้อมูลของเราเป็นอย่างไรข้อมูลของคุณครูเป็นอย่างไร ใช่ไหมข้อมูลของเราข้อมูลครูข้อมูลที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างไร ก็เอาข้อมูลนั้น มา พิจารณาว่าเราทำได้แค่ไหน นะทำได้เท่าไหร่ก็บอกความจริงกันไป นะตามนั้นตามนั้นแต่ละคนก็ประเมินช่วยกัน นะมันก็จะไม่มีทุกข์ใดๆ นะใจมันก็ไม่ทุกข์ส่วนเหตุการณ์มันก็มีพอดีบ้างไม่พอดีบ้างเผลอๆให้การบ้านน้อยเกินไปก็มี นะบางทีก็มากไปบางทีก็น้อยไป ถ้าน้อยไปก็จะได้เพิ่มขึ้นน้อยไปเราก็บอกครูมันน้อยไปค่ะมันเล่มเดียวไม่พอหรอกค่ะต้องทำสัก5 เล่ม ฝีมือหนู ก็มีกำลังอยู่หนูขอสัก5 เล่มได้ไหมคะ ใช่ไหม แต่เรารู้สึกมันน้อยไปไงเราก็ขอ5 เล่มเราบอกเอ๊ะ5 เล่มเรารู้สึกมันเยอะไปนะ เล่มเดียวไว้ได้ไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็พูดคุยกันมันได้เท่าไหร่แล้วก็ตามนั้นอ่ะตามจริงอ่ะตามกุศล ถ้าบอกความจริงกันไปเราก็ไม่ต้องกลัวกังวลอะไร นะเราบอกความจริงไปมันจะเกิดสิ่งที่ดีขึ้น อย่างน้อยเราก็ไม่ทุกข์ใจนะที่เหลือก็ทำเท่าที่เป็นไปได้ นะสาธุ
เรานักเรียนวิชารามจะภาคเพียรตามฝึกฝน จนเกิดดีในตน คือคนใจบริสุทธิ์